ไก่น้อยก็พากันอยู่ในร่มเลยพี่น้องต้องให้เพิ่นแข็งแรงก่อนฝนตก เอาเพิ่นออกบ่ได้พี่น้อง ก็ให้เพิ่นอยู่นี่ล่ะ ให้เพิ่นแข็งแรงก่อนพอตากฝนตากหยังสิเป็นหวัดเป็นไข้เนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยเอาเพิ่นมาไว้ เอาเป็นหยังไก่น้อยคือตาย เหยียบกันตายบ่ แม่หลาย ลูกหลาย กระต่ายฝนตกก็นั่งกอจอแกแจอยู่เนาะพี่น้อง อันนี้ฝนตกก็พากันนั่งกอจอแกแจอยู่กระต่ายน้อย มื้อนี้ฝนตกอะ นั่งหนาวเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้สาวเอ็นดี้กับเท็ดดี้แบร์มีสาวเอ็นดี้ตัวหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ กระต่ายน้อย กับเท็ดดี้แบร์ หน้าฝน ต้องเพิ่นเอาเพิ่นฝนบ่ฝนก็เอาเพิ่นเข้าโรงเรือนพี่น้องพวกนี้ เพราะว่าเพิ่นเป็นกระต่ายน้อย เลี้ยงทะนุถนอมอยู่เนาะพี่น้องเนาะให้เพิ่นกินข้าวกินหญ้า ให้เพิ่นกินหญ้ากับหัวอาหาร เดี๋ยวนี้เห็นแม่ เห็นแม่ถ่ายรูปบ่ได้เด้ เห็นแม่ถ่ายรูปบ่ได้เด้ ก็สอดหูสอดเห็นแท้เด้ คุณแม่ทำอะไรคะ คุณแม่ทำอะไรคะแต่ถอดหูถอดเห็นแท้เด้ถูอย่ากัดอย่ากัด อย่ากัดกรงลูก อีแม่ถ่ายรูปหนูอีแม่ถ่ายรูป สอดหูสอดเห็นเด้อพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งอ้ายอย่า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 ขึ้นไปลูกห้ามขึ้นสูง แข็งแรงพี่น้อง แข็งแรง อันนี้เป็นพวกอยู่ข้าง แม่ลูกอ่อนเนาะพี่น้องเนาะนี่แม่ลูกอ่อนก็นั่งกอจอแกแจอยู่พี่น้อง อันนี้กรงแม่ลูกอ่อนเนาะพี่น้องเนาะ กรงของแม่ลูกอ่อน ฝนตกพี่น้องจื้นแฉะ ก็เล่นอยู่กับลูกกระตอกกระต่ายไปจั่งซี้ล่ะพี่น้อง อันนี้จะเป็นสายพันธุ์ไทย สายพันธุ์ไทยเนาะพี่น้องเนาะ ถัดมากรงนี้สิเป็นเอ็นดี้ เอ็นดี้แคะเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งตัวน้อยๆน่ะเรียนแล้ว อันนี้จะเป็นเอ็นดี้แคะ เฮ้ยจะไปกินนมเขา อันนี้จะเป็นเอ็นดี้แคะหูสั้น พันธุ์เอ็นดี้แคะหูสั้นเนาะพี่น้องเนาะ แล่นกระตุกกระตุยอยู่นะ นี่พี่น้อง กระต่ายตัวนี้เขาเจ้าเลี้ยงบ่เป็นเนาะพี่น้องเนาะ เลี้ยงบ่ได้ลูกก็ตายเพิ่นก็เลยให้เอามาเลี้ยง นี่พี่น้อง เลี้ยงบ่ได้ลูกก็ตายแม่นแล้วเพิ่นเอาตัวผู้ไปให้อั่น คลอดลูกเพิ่นบ่ฮู้ตัวผู้ตัวแม่เพิ่นเอาตัวผู้ไปเลี้ยงลูกเนาะพี่น้องบ่มีนมให้กิน กำลังซนเลยพี่น้อง ความซนของลูกๆข่อยแล่นตุลุตรีดเยอะ หุ่นทางในกระตากะดีดดีดดีดเด้อพี่น้อง ในกระตากะดีด หุ่น ฝนตกแล้วเพิ่นมีความสุขดีพี่น้อง ดีดทุกโต เหงือกเพอเวอร์เพเวเนาะพี่น้องเนาะ มาทางนี้ก็สิเป็น แม่ลูกอ่อนมินิแลกกำมะหยี่มินิแลกกำมะหยี่เนาะพี่น้องเนาะ มินิแลกนี่เพิ่นสิเป็นคน ขนกำมะหยี่ล่ะพี่น้องขนปุย ลูกออกมากับปุยยาวอยู่ กะสวยลูกมีแต่ตัวอ้วนๆพี่น้อง ลูกเพิ่นมีแต่ตัวอ้วนๆ โอ้ยแม่เพิ่นก็นั่งกิน พุ่มปุ๋ยพุ่มปุ๋ยอยู่ อร่อยไหมลูก ไก่ก็ไปบ่ได้เด้อพี่น้องเพราะว่าฝนตก ไก่น้อยไปไสก็บ่ได้ฝนตก อันนี้มินิแลกกำมะหยี่เอิ้นเพิ่นแต่เจ้าโยงเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นสิเป็นสามสีเป็นหลายสีโพดคันแม่นอั่น คันแม่นเห็นในมุ้งก็สิว่างูหลามเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ลูกก็ดีดดีดแต่ละตัว พู้นน่ะ ดีดโดดีดโดงอยู่แต่ละตัวพู้นน่ะ เอ้ยเนาะ ลูกก็ดีดเอาไปให้หมู่เพิ่นเบิ่งแหน่ลูก ไปให้หมู่เพิ่นเบิ่งนำแหน่ อันนี้ลูกเพิ่นเนาะพี่น้อง แม่ก็นั่งกินหมุมๆอยู่ เพิ่นกินหญ้าพี่น้อง เพิ่นกินหญ้าแห้งเด้ออย่าสิเอาหญ้าสดให้เพิ่นกินเด้อพี่น้อง นี่ให้เพิ่นกินหญ้าแห้ง อันนี้มินิแลกกำมะหยี่เลี้ยงลูกเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เกิดวันที่เก้า วันที่เจ็ดหรือวันที่เก้าล่ะพี่น้องก็ เขียนไว้อยู่ไม่ต้องสอดรู้สอดเห็นเรื่องของหมามีลูก คันว่าแต่แม่ถ่ายรูปพี่น้องคนก็สิอยากฮู้อยากเห็นก็อย่างนี้ผมน่ารักไหมเอ่ยเฮ้ยแต่แม่ก็คันแขวพี่น้อง แต่แม่ก็คันแขว ฝนตก ฝนลง บ่มีหม้องสิไปไกลกะ เข้ามาอยู่ในหลังคาเพิ่นเพิ่นเลียลูกเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นทำความสะอาดให้ลูกเพิ่น นี่ความน่ารักของหนูเขาจะเป็นกระต่ายขี้อ้อน เขาจะเป็นกระต่ายขี้อ้อนเขาไม่ดุ เขาบ่ดุเด้อพี่น้องเขาจะเป็นกระต่ายขี้อ้อนสำหรับแม่นี่ก็จะเป็นเอนดี้ เอนดี้แคะเนาะพี่น้องเนาะ แคะบ่แคะกะลูกก็มีแต่ตัวน้อยๆพี่น้องพุ่นน่ะพุ่นน่ะเพิ่นหาว ตัวใดกินนมหลายกะ ตัวใดกินนมหลายกะสิใหญ่เติบ นี่พี่น้อง ตัวใดกินนมหน่อยก็ตัวน้อยๆนางกูจูกีจีอยู่ เต้นโคโยเคเยอยู่เฮ้ย นี่แหละพี่น้องหน้าฝนไปใส่ก็บ่ได้จืนแคะ อยู่กับลูกกระตอกกระต่ายไปละพี่น้อง ความสุขเล็กๆน้อยๆอย่าสะดีดหลายเถอะลูกอย่าสะดีดหลายเถอะ หยอกมินี่แหละกำมะยีเนาะพี่น้องต้องว่าทายเอ็นดีพุ่นน่ะเพิ่นดีดพุ่นน่ะ เอ้ยเนาะ อันนี้สาวไทยดอกนี่ กลุ่มนี้จะเป็นสาวไทยเนาะมาแต่เห็นกล้องบ่ได้ดอกพี่น้อง เขามาซองเขามาซองแม่หนี นี่เขามาซองพอวอเพแวอยู่พี่น้อง ว่าแต่เห็นกล้องเด้อพี่น้อง พี่เนี่ยผู้ใดเฮ็ดหัวอาหารเฮียนี่ไผเฮ็ดหัวอาหารเฮีย ถือแสแม่เด้อถือแสแม่เด้อหัวอาหารเฮียหมดแล้ว พากันดีดหลาย พากันดีดหลายหัวอาหารแม่เฮียฮะ ดีดหลาย ฝนตกแล้วมีความสุขดีแม่นบ่ค่ะ อันนี้มื้ออื่นครบเดือนเนาะพี่น้องเนาะไก่กับพ่อไก่ อันนี้ครบเดือนพรุ่งนี้ สนใจสอบถามได้เด้อพี่น้องสนใจสอบถาม ได้อันนี้สายไทยเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้สายไทย ขาวตาแดง กลุ่มนี้จะเป็นแม่เอ็นดี้ตาฟ้าเนาะพี่น้องเนาะ เอ็นดี้ตาฟ้าเด้อพี่น้อง นี่ สาวเอ็นดี้ตาฟ้าอยู่กับคุณแม่ เอาล่ะ มาแต่เห็นโทรศัพท์มาสิมากอจออยู่แม่บอกว่าไปอยู่พุ่นไปอยู่พุ่น ให้แม่ทาย บ่แม่นหยังเด้อพี่น้องมามาเบิดเบิ่งกล้องเบิ่งสิให้เบิ่งนี่มาเบิดเบิ่งกล้องนำแม่ ว่าแม่เฮ็ดหยัง เป็นที่อยากรู้อยากเห็นคือหยังนี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งอยากออกกล้องพี่น้อง เพื่อ อยากออกกล้อง หนูอยากออกกล้อง นี่พี่น้อง อันนี้จะเป็นสาย เอ็นดี้เนาะพี่น้องเนาะ สายเอ็นดี้ สำหรับเจ้านี่ก็สิเป็นเอ็นดีตัวหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าแม่เพิ่นเป็นเอ็นดี และอีกสามตัวแม่เพิ่นบ่เลี้ยงเนาะพี่น้องเนาะก็สิเป็นสายเท็ดดี้แบร์ ก็มาให้เอ็นดีเลี้ยงจับข้อเขากินเนาะพี่น้องเนาะจับข้อกินนมตา น้อยๆพุ่น บัดนี้ใหญ่ขึ้นมาเพิ่นก็สิเพิ่นได้กินเพิ่นเป็นลูกฝากได้เด้อพี่น้อง เพิ่นได้กินเพิ่นเพิ่นก็สิว่าเป็นลูกเพิ่นเพิ่นก็เลี้ยงเอาพี่น้อง เพิ่นเลี้ยงเอาเลี้ยงลูกดีดี ซื้อแพนด้าเลี้ยงลูกดีอีหลีพี่น้อง นี่ เลี้ยงลูกดีเป็นตาหน่าย ให้กินนมบ่มีแลนหนีเลยพาลูกกินข้าวหัดลูกกินข้าวเพิ่นหยังเฮ็ด น้ำหนูหมดติเดี๋ยวแม่ไปเอาน้ำมาให้ลูกแม่ไปเอาน้ำมาให้เนาะ นี่แหละพี่น้องความน่ารักของเขา ความน่ารักของพวกหนู กระต่ายกินเหียไก่ก็เก็บกินเด้อพี่น้อง หัวอาหาร บ่ได้เสียดอกกระต่ายเฮ็ดเหียไก่ก็เก็บกินพี่น้อง ไก่อยู่แต่ล่าง หน้าฝนเพิ่นก็เข้ามาอยู่นำกันล่ะพี่น้อง ทั้งเป็ดไก่กระต่ายเป็ดเพิ่นก็อยู่ส่วนของเป็ดพุ่นล่ะว่าเพิ่นสิอยู่คอกใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ กระต่ายหมู่ไอ้นั่นก็อยู่คอกใหญ่ กระต่ายหมู่ธรรมดาก็อยู่คอกใหญ่แต่ว่าแม่ลูกอ่อนสิเอาออกมาจั่งซี้ล่ะพี่น้อง อืม ก็สิเอาเพิ่นออกมาจั่งซี้ อืม ตกได้ตกดีพี่น้อง ฝนก็ได้ เบิ่งบรรยากาศบ้านข่อยฝนก็ตกพี่น้อง น้ำก็หลาย พวกเจ้าเห็นน้ำบ่พุ่น น้ำท่วมศาลาหมดแล้วพี่น้อง ตกคักตกแน่จนน้ำท่วมศาลา เบิ่งรอบศาลาเนาะพี่น้องเนาะ ตกได้ตกดี แต่ว่าทางอื่นเขาเจ้าท่วมแล้วเด้อันนี้บ้านข่อยเพิ่นยกสูงเพิ่นก็ไหลออกแต่ว่าเพิ่นสิไหลช้านิดหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ อาจสิไหลช้าจักหน่อย แต่เพิ่นก็เลยบ่ท่วม ไก่น้อยบ่มีหม้องไปก็มาวนอยู่ใต้ท้องกระต่ายเนาะพี่น้องเนาะ ไก่น้อย มาวนอยู่ใต้ท้องกระต่าย มื้อนี้บ่เป็นห่วงพี่น้อง บ่เป็นห่วงหยังว่าติ มื้อนี้ฝนตก บ่ห่วงหนูตะเภาพี่น้องเพราะว่าหนูตะเภาจับเพิ่นมาไว้ในกรงใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็สิออกมาหากิน อันนี้สิเป็นหม่องหนูตะเภาเนาะพี่น้องเนาะ ฝนตกฝนลงก็ห่วงตะกี้ปล่อยเนาะพี่น้องเนาะก็สิเห็นในหลายๆคลิปที่ว่าปล่อยหนูตะเภาเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้ฝนตกมาหลายมื้อก็เลยจับเพิ่นมาไว้ ในกรงให้เพิ่นมาอยู่นำกันเนาะพี่น้องเนาะ หน้าแล้งจะสิปล่อยเพิ่นออกย่างสวยงามเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เอาเพิ่นไว้ในกรงจักหน่อยให้เพิ่นอยู่ในกรงเพราะเพิ่นฝนก็ตกบ่ถืกดอกพี่น้อง โรงเรือนหม้องพุ่นก็สิเป็นโรงเรือนของกระต่ายเนาะพี่น้องเนาะ โรงเรือนที่เห็นก็สิเป็นของกระต่ายอีกฝั่งหนึ่งก็สิเป็นของเป็ดของไก่เนาะพี่น้องเนาะ ก็เฮ็ดให้เพิ่นได้ซนได้สอย ก็อยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง อยู่ธรรมชาติจั่งซี้ล่ะค่ะ มาดูลูกสาวเอนดี้ฉันทำอะไรคะ สาวเอนดี้ฉันทำอะไรคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ